ฮัลโหล มิงกาลาบาอีกรอบหนึ่งนะคะ เจอกับเน็ตอีกแล้วนะคะ วันนี้เน็ตก็กักตัวครบ 10 วันแล้วค่ะ แล้วก็จะได้ออกโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมารับประมาณ 10 โมงเนาะ ตอนนี้ 9:40 นะคะ ตอนนี้เน็ตเก็บของเรียบร้อยแล้วพอกระเป๋าพร้อม ชุดพร้อม ทุกอย่างพร้อมไปได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวข้างทางให้นะคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง คนที่นี่ใช้ชีวิตยังไงนะคะ ลองไปดูกันเลย
มิงกลาบา
ค่ะ ตอนนี้ก็ 10 วันแล้วเย้ๆเราได้ออกจากโรงแรมแล้วนะคะแล้วพี่นันเนาะดีใจไหมคะ
เนี่ยน้ำตาจะไหล
<laughs> ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้รถ โรงพยาบาลมารับใช่ไหมคะพี่
ใช่ แต่เดี๋ยวมองหาคนขับรถก่อนนะ
<laughs> จำคนขับรถได้ด้วย
เออ ไม่รู้รถคันไหนด้วย
โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
เช็คเอาท์กันนะคะ จากปาร์ครอยัลไปแล้ว
ค่ะ ซึ่งหนูมีตั้ง2คีย์การ์ด เพราะว่าวันนั้นหนู <laughs> เข้าห้องไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราตามพี่นันไปค่ะ ทุกคนคะ เน็ตเห็นบางอย่าง เหมือน foodpanda กับ GrabFood เนาะพี่นันบอกว่าที่นี่ก็มีทั้ง GrabFood กับ foodpanda เนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ ย่างกุ้ง Door to Door นะคนนี้นะคะเขาขับย่างกุ้ง Door to Door นะคะเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็ ที่นี่พี่นันบอกว่าเขาให้ใช้แค่จักรยานเนาะที่ย่างกุ้งนะคะเขาไม่ให้ใช้มอเตอร์ไซค์เนาะก็ว่าสังเกตไม่พบมอเตอร์ไซค์เลยเนาะมีแต่จักรยานที่มีทั้ง foodpanda Grab แล้วก็มีย่างกุ้ง Door to Door ค่ะอันนี้เป็นย่างกุ้ง Door to Door นะคะ แอบถ่ายเขาก่อน เขาก็จะเป็นแบบกระเป๋าสะพายเนาะ รถมาแล้วค่ะเลย โอเคสังเกตนะคะพวงมาลัยที่นี่เขาจะอยู่ข้างซ้ายเนาะ พี่นันบอกว่าถ้า มาไม่ถึงที่นี่นะคะก็แปลว่ายังมาไม่ถึงพม่าเนาะโอ้สวยจริงๆค่ะนี่เราอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ
เดี๋ยวมีเวลาเราจะพาเข้าไปเยี่ยมชมสักการะนะคะ พาคนที่จะมาฝากเนื้อฝากตัวอยู่พม่ามาไหว้เจดีย์นะคะ เพราะว่าจะได้ บุญกุศล ค้ำจุนนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันว่า มีช่วงที่อังกฤษได้มาปกครอง ประเทศพม่าเนาะ ก็เราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมแบบแนวตะวันตก อยู่ทั่วไปใน ยาอินยาเลกเนาะ
เป็นทะเลสาบชื่ออินยาใช่ไหมคะพี่
ซึ่ง แล้วจะเป็น ใช่ค่ะแล้วจะเป็นสวนสาธารณะไปในตัวด้วย ซึ่งเราสามารถมาออกกำลังมาเดินเล่น
อ๋อ
ที่นี่ได้นะคะ เนี่ยถัดจากข้างบนไปจะเป็นทะเลสาบซึ่งเรามองไม่เห็นนะเนาะเพราะว่านี่เป็นทางเดินขึ้นไป
บนนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นี่เราจะ
โอเค
ที่ทำงานเราอยู่ลำไร ป้ายมัน
อ๋อ